สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของกีฬา ที่ถือว่าอันตราย กับกลุ่มชายที่กล้าท้ามฤตยู ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาฟังเรื่องราวของพวกเขากัน
ทีม aprilia กล่าวว่าการปรับตัวเข้ากับนักขับรุ่นใหม่ใน MotoGP นั้นยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับพวกเขาเพียงอย่างเดียว ในขณะที่กำลังเตรียมต้อนรับการเข้ามาของโฮเก้ martin และมาโก bezzecchi ในปี 2025 โปรแกรม MotoGP ของ aprilia ถูกกำหนดให้มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในปีหน้า โดยมีนักแข่ง2คนที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยน RSGP ให้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ชนะการแข่งขัน อเลส เอสปาร์กาโรซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของทีมกำลังจะ retire จากการแข่งขัน และมีกำหนดจะไปรับหน้าที่นักบิดทดสอบให้กับ Honda ในปีหน้า ในขณะที่ Maverick Vinales จะย้ายไปร่วมทีม Tech 3 KTM ในปีหน้าด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นทีมรองของ KTM หลังจากการทำงานร่วมกับ Aprilia มาแล้ว 3 ปี ทั้งสองถูกแทนที่ด้วยนักบิดคนเก่ง 2 คน ที่จะเข้ามาใหม่อย่างโฮเก้ martin และมาโก bezzecchi ซึ่งทั้งคู่มาจากทีม ducati แม้ว่าจะหมายความว่า aprilia จะต้องเริ่มต้นปี 2025 ด้วยนักบิดหน้าใหม่ก็ตาม อย่างไรก็ตามเขายังเชื่อว่า martin และ bezzecchi คือนักขับที่เหมาะสมในการนำทีมก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไม่ต้องสงสัย นั่นเป็นเครื่องหมายคำถามเดียวของเรา เพราะมันไม่เหมาะสมที่จะเปลี่ยนนักขับ2คนในเวลาเดียวกัน ริโวล่ากล่าว แต่ด้วยพรสวรรค์ที่ดีของทั้งสอง เรากำลังเดิมพันกับสิ่งที่เรามีและเราก็มีทีม satellite ด้วย และผมหวังว่าทีมรองของเราคือเทคเฮาส์จะช่วยให้เรามีความต่อเนื่องในการพัฒนาต่อไปได้บ้าง ขอย้ำอีกครั้งว่ามันไม่เหมาะสม แต่เมื่อเรามีคู่หูอย่าง martin และ bezzecchi คุณต้องมีความสุข ลอเรนโซ ซาวาโดริจะเป็นนักบิดทดสอบให้กับทีมของเราต่อไป พูดตามตรงเราต้องให้เครดิตกับเขาซึ่งเป็นนักขับทดสอบของเรามาหลายปี ริโวร่ากล่าว คุณต้องมีทัศนคติและความรักต่อทีมโรงงานของคุณ ผู้ผลิตของคุณเพื่อทำสิ่งที่คุณต้องทำ และจนถึงตอนนี้เราดีใจและเราก็มาถูกทางแล้ว แน่นอนว่าความช่วยเหลือจากสไตล์การขับของ Maverick ช่วยให้เราได้รับการส่งเสริมเพิ่มเติมในการพัฒนารถ และจากอเลส เอสปาการโรก็เช่นเดียวกัน เขาช่วยเราได้มาก และแน่นอนว่าการมีทีมสไลด์ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ก้าวไปข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกัน แผนของเราคือมีรถสเปคโรงงาน 4 คันในปีหน้า ดังนั้นเราจะมาดูกันว่านี่จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเราให้ก้าวไปข้างหน้าได้ดีแค่ไหน ตอนนี้ Aprilia ก็ได้นักขับ 2 คนในทีมโรงงานแล้ว คือโฮเก้ martin และมาโก bezzecchi นะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับนักขับที่มีการเซ็นสัญญาที่แน่ชัดแล้ว ทีมทางช่องของเราก็จะได้นำอัปเดตต่อไปนะครับ